มาตรฐานและความปลอดภัยของผู้ประกอบการล่ะคะ แม้ว่าเราจะห่างกันมานานเนี่ย ทางสมาคมได้มีการเน้นย้ำยังไงบ้าง
ก็ยอมรับว่าคือสมาคมโรงแรมทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในมาตรฐานชาและชาพลัส
ค่ะ
ก็คือยังคงไม่ประมาทขาดไม่ตกแล้วเนาะเพราะเรายังคงคาดหวังนะครับเราต้องอยู่กับโลกนี้ให้ได้แล้วเราก็ต้องฟันฝ่าไปให้ได้แล้วก็เพราะนั้นก็ยังคงเน้นในเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยครับผม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ การจองของนักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนมากเขาจองตรงมาเองผ่านเว็บไซต์เลยหรือว่าเดี๋ยวนี้ยังใช้เอเจนซี่อยู่อะคะ
ต้องยอมรับว่าลักษณะของช่วงแรกๆเนี่ยที่เปิดประเทศของช่วงจีนตรงนี้แล้วก็อาจจะเป็นอัตราช่วงหลังตรุษจีนนะไหว้เสร็จแล้วก็มีการท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นการจองแบบรายส่วนตัวครับหรือจองผ่านเอเจนต์ที่เป็นลักษณะของรายห้อง
ค่ะ อ่ะ
FIT หรือเป็นกลุ่มเล็กๆไม่ได้กลุ่มใหญ่
ค่ะ
ลักษณะของกลุ่มใหญ่เนี่ยผมว่ามันจะเป็นการนำเสนอของบริษัททัวร์ด้วยครับ
อืมเอา
บริษัททัวร์ที่ทยอยกลับมาเปิดทำการ
ค่ะ
ก็มีการส่งราคาการโรงแรมเนี่ยส่งราคาต่างๆทั้งราคากรุ๊ปและ
ค่ะ
FIT
อืม
เพื่อส่งให้กับ ไปอัปเดตครับโรงแรมเนี่ยเปิดให้บริการบ้างมียังไงบ้างแหล่งท่องเที่ยวมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ก็มีการนำเสนอกันอยู่เพราะนั้นเนี่ยหรือเสือสายการบินที่นำ charter ที่จะเข้าสู่ประเทศเราเนี่ยมันก็มีการพูดคุยด้วยนะครับเพราะนั้นกรุ๊ปเนี่ยก็อีกประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยครับคงจะ
อืม
เห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแต่ช่วงนี้ก็เป็นรายห้องไปก่อนครับผม
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ เที่ยวบินเนี่ยลงที่อู่ตะเภากันไหมคะ หรือว่าส่วนมากมาลงที่สุวรรณภูมิก่อน
ตอนนี้ยังเป็น ทางสุวรรณภูมิเชียงใหม่ภูเก็ตนะครับ
อ๋อ
ทางของอุตภเปาเนี่ยมีการประสานเหมือนมีการติดต่อมาเหมือนกันว่า
ค่ะ
จะมีการเช่าเหมาลำครับผม
อืมอืม อืม ค่ะอ่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยล่ะคะ ก่อนหน้านี้รวมถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างกำลังของการจับจ่ายซื้อสินค้าหรือว่าการท่องเที่ยวของคนไทย
ต้องยอมรับไปครับช่วงเปิดประเทศช่วงแรกเนี่ย ช่วงเปิดการท่องเที่ยวเนี่ยครับคนไทยนี่เป็นตลาดหลักของภาคตะวันออกเลยครับเพราะหนึ่งอาจจะด้วยน้ำมันแพง
อ๋อ ค่ะ
<laughs> การเดินทางใกล้
อืมขับรถไปมาง่ายนะอืม
ไม่ไกลนะ ก็สะดวกแล้วก็ค่อนข้างหนาตาแต่พอเปิดประเทศหรือมากขึ้นเนี่ยก็มีกลุ่มบางก็มีโดนแชร์ตลาดไปบ้างครับ
ค่ะ
อาจจะไปต่างจังหวัดบ้างตอนนี้ช่วงนี้หน้าหนาวอาจจะไปเที่ยวเมืองเหนือ
ค่ะ
ทางภาคอีสานและที่อากาศเย็นสัมผัสอากาศเย็นครับผมก็อาจจะมีลดหลั่นไปบ้างที่ศุกร์เสาร์อาจจะเริ่มน้อยลงนะครับเรื่องคนไทยเพื่อได้ต่างชาติมา
ค่ะ อืม ค่ะ
support ก็เลยทำให้ตลาดคนไทยบางส่วนอาจจะลดไปนิดนึงแต่ศุกร์เสาร์ก็ยังพอใช้ได้ที่ว่าใกล้ตัวตลาดหลักคือตลาดกรุงเทพด้วยครับผมก็จะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เข้าสู่ภาคตะวันออกได้ง่ายครับผม
ค่ะ
ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านเลยครับนักท่องเที่ยวที่จะมาแวะมาเยี่ยมชมทั้งชาวไทยทุกท่านนะครับชาวต่างชาติทุกคนนะครับก็เราพร้อมให้บริการครับในทุกภาคส่วนทั้งภาคนะครับแล้วมีมากมายกว่าที่คุณคิดนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวให้บริการมาเที่ยวได้ทุกวันเลยครับ <laughs> ไม่ใช่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับผม
ค่ะ